อธิบายการเสพติดสมาร์ทโฟนในแง่ประสาทวิทยาศาสตร์ การเสพติดสมาร์ทโฟนได้มาถึงจุดที่แค่คิดว่าจะต้องอยู่ห่างจากมือถืออันเป็นที่รัก ก็เพียงพอที่จะทำให้เกิดความหวาดกลัวขึ้นในหัวใจของเรา ความวิตกเนี้ยได้รับชื่อว่า nomophobia ความรุนแรงของการเสพติดสมาร์ทโฟน สามารถอธิบายได้โดยใช้แง่ของประสาทวิทยาศาสตร์ เมื่อเราได้รับการแจ้งเตือนจากโทรศัพท์ เซลล์ประสาทใน ventral tegmental area จะรู้สึกตื่นเต้นมากพอที่จะกระตุ้นให้ประสาทสร้างศักย์ไฟฟ้า ส่งผ่าน presynaptic terminal ในส่วนของระบบรางวัลในสมองของเราทำให้แคลเซียม channel เปิดขึ้น เมื่อแคลเซียมกระจายเข้าไปในเซลล์ประสาท ก็จะกระตุ้นให้เกิดการปล่อยโดพามีน โมเลกุลของโดพามีนจะจับตัวกับตัวรับที่เซลล์ประสาท postsynaptic ทำให้โซเดียม channel เปิดขึ้นมา การแพร่กระจายของโซเดียมไอออนจะส่งผลให้เซลล์ประสาทเป็นบวกมากขึ้น แต่ก็ยังคงไม่เพียงพอที่จะสร้าง action potential โมเลกุลของโดพามีนที่เหลืออยู่ในซินแนปส์ก็จะถูกย่อยสลายโดยเอนไซม์ก่อนจะถูกดูดซึมกลับโดย dopamine transporter หรือกระจายออกไป และเนี่ยก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในผู้ใช้สมาร์ทโฟนที่ไม่เสพติด ในกรณีของผู้ที่เสพติดสมาร์ทโฟนนั้น กระบวนการเดียวกันก็จะเกิดขึ้น ทว่าผู้ที่เสพติดจะมี dopamine transporter น้อยกว่า ส่งผลให้ยังมีโดพามีนหลงเหลืออยู่ในซินแนปส์และจับตัวกับตัวรับต่อไป การเพิ่มจำนวนการเปิดของโซเดียม channel เป็นเวลานานๆ จะทำให้ปริมาณการแพร่กระจายของโซเดียมไอออนเพิ่มขึ้นตามไปด้วย ทำให้เซลล์ประสาทเป็นบวกมากเพียงพอที่จะสร้าง action potential โดพามีนเป็นรากฐานตัวการที่ทำให้เรามีพฤติกรรมแสวงหา การแสวงหาข้อความ ไลค์ และผู้ติดตามจากโซเชียลมีเดียทำให้เรารู้สึกมีความสุขจากการได้รับคำยืนยันว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของสังคม การปฏิสัมพันธ์เหล่านี้ทำหน้าที่เสมือนแรงเสริมที่ช่วยทำให้เรายิ่งปรารถนาที่จะแสวงหาสิ่งตอบแทนเหล่านี้จากสมาร์ทโฟนของเรามากยิ่งขึ้น จนก่อให้เกิดการเสพติดในที่สุด เราสามารถกล่าวอีกนัยหนึ่งว่า การเสพติดสมาร์ทโฟนนั้นเป็นวัฏจักรการเสพติดที่รุนแรงมากกว่าที่เราคิด